สวัสดีครับ เอฟซี แฟนช่อง มื้อนี้หมอรวยพามาตามแนวทางของแม่อ่อนสานะครับ แม่อ่อนสาเพิ่นเป็นคนฝันแม่นนะพี่น้อง พี่น้องทางบ้านเพิ่นว่าเพิ่นเป็นคนฝันแม่นนะครับ หมอรวยสืบหาตามหาจนเจอ เรามาลองติดตามความฝันคุณยายนะครับ ว่าคุณยายเพิ่นมักตัวใด เพิ่นซื้อตัวใด เพิ่นเคยถูกแบบใด ไปติดตามกันเลยครับ อ๋อ สวัสดีครับแม่อ่อนศรีครับ โอ้ย แม่เป็นแผลแต่แม่เป็นเบาหวานบ่ครับ
แม่น
แม่อ่อนศรีเป็นเบาหวานนะครับ หมอรวยสืบข่าวได้ยินข่าวมาว่าอีแม่ลาวฝันแม่นแม่น เขาเจ้าว่านะครับ หมอรวยก็สืบหานำหานะครับ บัดมาถาม มาถามถืกโตคัก ถามถืกเฮียนพร้อม
ว่าอีแม่ พี่น้องมาจากทางใด
อีแม่เห็นอีแม่อ่อนศรีบ่ซั่น ว้าย ถามถืกตอนมันแล้วลูกหลานนะ นะครับ ก็เลยมาพ้อตัวจริงแล้ว ได้ยินข่าวว่าอีแม่ลาวถืกดูเนาะ งวด 90 ก็ถืกแต่แม่
แม่น ฝันว่าคนอยู่วัดหลายหลาย พระก็หลาย เต็มเดิ่นวัด บัดนี้หลานเลยมาตีให้ เจ้าซื้อโลด 90 นั่น หลานก็ตีให้ ถืกอีหลีแหม
ว้าย อันเลขอันนี้อีแม่ถืกมันต่อกัน 17 เนาะ ถือหยัง
แม่นแม่น มันออกอีหยังล่ะต่อกันฮะ บัด 17 เด้สุดท้ายเนาะ ถืกสามงวดอยู่
ถืกสามงวดเลยติยาย
สาม
แสดงว่าอีแม่เป็นคนฝันแม่นตัวนี้ คือสมคำเล่าลือตัวนี้ ลูกหลานไปได้ยินว่าแต่พุ่นล่ะ แต่ทางกลุ่มทางอันไอ้ไผ่พุ่นล่ะ เคยไปเฮ็ดเกษตรนำกัน มันก็เลยไปเล่นนำเพิ่น เพิ่นเลยเว้าสู่ฟัง
สุดท้ายนี่ มันกัน แต่คนบ่ซื้อเลขหลายจักเทื่อเนาะ
ครับ
บัดที่นี่เจ้าคือกล้าใจใหญ่ซั่น อีหอยว่า <laughs> มันก็คือตัวคนเลยเนาะ
ล่าสุดนี่ถืกเท่าไหร่แม่
14,000
ป๊าด เดี๋ยวนี้แม่ซื้อเลขเก่งด้วยเนี่ย
เอาซื้อเก่งอยู่
นะครับ ไอ้ฝันคักๆ ซื้อเต็มแม่
แม่นอยู่ ฝันตี 4 เด้ ฝันตี 4
มักแม่นบ่แม่
แม่นเลย
งวดนี้ฝันไหมแม่
ฝันตี 4 สุดเที่ย สุดเที่ย ทันได้ฝันอยู่งวด
ขา
โอ้ย แม่ไป
มันอันเที่ยวไปล้างแผลมันใกล้ดีแล้ว
ไปเฮ็ดแผลเบาหวานมาเซาเนาะแม่เนาะ แล้วบ่ฝันเนาะ
แม่น
แต่คือได้ยินข่าวว่าอันซื้อลอตเตอรี่ 15 ใบ คือซื้อคักซื้อแน่แท้แม่
หลานซื้อ
หลานซื้อ
ฝากซื้อ หลานฝาก
หลานฝากซื้อ
ซื้อไว้ บัดนี้เขาก็เลยบอกเอามาไว้นี่ก่อน
ครับ ฝันยังไงแม่ เขาคือซื้อคักซื้อแน่แท้
ยางรถเขาแตก ซื้อเลยว่าซั่น ข้อยเคยเป็นซั่น งวดก่อนข้อยถืกบ่หน่อยเด้ <coughs> บัดที่นี่มันหลานเขย น้องเขยเขาล่ะ มาฝันเกี่ยวเลขตัวนี้คือกัน ก็เลยโทรเอานำอีหลีได้ 10 ใบ นำไผมันกวดเอาเบิด ฝันได้ตัวเดียวกัน
ลาวเคยรถยางแตกแล้ว ลาวเคยถืกแบบนี้แต่บ่แม่
แม่น
ป๊าด ลาวก็สิได้คักตัวเนาะ
ได้คักอยู่
ลาวต้องกล้าซื้อ
เอาไปจานไปซ่อน
ลาวต้องกล้า
อัด
ลาวต้องกล้าซื้อ 15 ใบเนาะแม่เนาะ
ซ้ำเด็ก
หลานก็ฝันเกี่ยวกันนี่แม่ ฝันตัวเดียวกันนี่บ่
แม่น ฝันงวดก่อนมันก็ฝันเกี่ยวได้มาเนี่ย ฝันว่าตำรวจอ้อมเฮือนข่อยอยู่ซั่น บ่ได้แท้เลขนำเจ้าน่ะ
หลานผู้หลานเนี่ย
แม่น
หลานแล้วฝันแม่นกันใช่ไหม
มันฝันเกี่ยว มันฝันแม่นอยู่ตัว ก็พอจักดี งวดนั้นก็แม่น <coughs> เจ็ดหยังก็แม่อีเคียบอกแม่อีเคียซื้ออยู่
ครับ
เนี่ยนะก็กันเลย
ทะเบียนรถเพิ่นตัวใดแม่ จักบ่
ทะเบียนรถจักตัวใดแล้ว
บ่ได้จัก
บ่
แต่ว่ารู้แต่ว่าเขาฝากซื้อเลขตัวนี้
ฝากซื้อเลขตัวนี้ มัน
เอามา เคย เอามาพี่น้องเอฟซีว่านำแน่แม่ เป็นลูกหลานว่านำแน่ เป็นจังได๋เลขลอตเตอรี่เขาเจ้าคือซื้อซื้อแน่แท้ ตัวเดียวเบิดเลยติแม่
จักตัวเดียวมันกลับกันนั่นล่ะ
กลับกันก็มีเนาะแม่เนาะ
แม่น
15 ใบเด้อพี่น้องนะ ขออนุญาตนะครับ เห็นบ่ครับ ก็สิกลับแน่นะครับเนาะ กลับแน่ งูนั่นน่ะ เห็นบ่ครับ <laughs> มันกลับเนาะแม่ เราบ่ได้เลี้ยงดีนะครับ เห็นบ่
แม่น
ครับ เอาแม่ โอ้ มีแต่ตัวเดียวเบิดเนาะ แต่ว่ากลับกันซื่อๆเนาะ
กลับกัน กลับกันซื่อ
แต่ว่าแม่จำทะเบียนรถลูกหลานไว้เนาะ
บ่
แต่ว่าเขาบอกซื้อ 15 ตัวเดียวบ่แม่
แม่น
15 51 นี่บ่
15 11 นี่ล่ะ
นะครับ เพิ่นซื้อ 15 51 นะครับ 15 ใบเด้อพี่น้อง เดี๋ยวบัดนี้เพิ่นว่าเคยยางแตกเคยได้นะครับ เพิ่นก็เลยฝาก
เคยยางแตก บัดนี้น้องเขยก็เลยมาฝันเกี่ยวเลขตัวเดียวกัน เขาก็เลย มันเอาเบิด 10 ใบบางอันนั้นก็ได้
อีแม่เน้นตัวใดบ่นี่ หรือเอาทั้งสองอันเลย
ก็ซื้อนำเขาอยู่สองใบอยู่
บ่ แล้วแม่เน้น 51 หรือ 15
อัน 15
แม่เน้น 15 เนาะ
515
โอ้ เลขสามตัวบ่แม่ สามตัว 515 วะ
แม่น
โอ้ สามตัว 515 นะครับ 515 เลขสามตัวเลย อีแม่เรามักนะครับ ลูกชายว่ามีสามตัวเอาเลยแต่ว่าแม่ 515 นี่
แม่นอยู่
ลูกหลานบอกนะครับเนาะ พี่น้องเลยนะครับ แม่อ่อนศรีนะครับเพิ่นถืกเลขประจำนะครับ เพิ่นว่างวดล่าสุดนี่ถืกเป็นหมื่นนะครับ งวดนี้เพิ่น
14,000
14,000 นะ ขาเป็นแผลนะครับ เป็นเบาหวาน ก็เลยบ่ฝันพี่น้อง แต่ว่าหลานมันถืกเลขเรื่อยๆ ถืกเลขประจำนะครับ เพิ่นยางรถแตก เพิ่นว่าเคยได้ยางรถแตกนะครับ เพิ่นก็เลย
ได้สองใบ
เพิ่นก็เลยฝากยายซื้อนะ โอ้ นี่ตัวเขาบอกเล่นมายาย
แม่น
515 นี่นะครับ นะครับ ชัดๆ พี่น้องเอ้ยนะครับ 515 เด้อ เลขหลานมันโทรมาบอกฝากซื้อตัวนี้นะครับ ยายก็กวนเอาเบิด ให้เป็น 1551 เนาะยายเนาะ คุณแม่อ่อนศรีนี่เรา มักจะฝันแม่นนะครับ งวดนี้ลาวขาเป็นแผลก็เลยบ่ได้ฝันนะครับ
บ่ได้ฝัน
แต่ว่าหลานเพิ่นนี่ เคยยางรถแตก เคยได้เงินหลายนะครับ ย้อนรถคันนี้นะครับ งวดนี้เพิ่น
ยางแตกนี่
เพิ่นก็เลย
ยางแตกยางรั่ว
บอกยายนี่ซื้อเลยนะครับ ซื้อให้แหน่เด้อยายนะครับ มีเท่าไหร่เอาเบิดว่าซั่นนะครับ รอนี่เพิ่นกวนเอาเบิดแล้วเด้อนะครับ 15 51 สามตัวผู้เจ้าเพิ่นฝากซื้อนะครับ คือ 515 นะครับ เป็นเลขของหลานนะครับ แต่ว่าคุณยายซื้อไว้ถ่าหลานนะครับเด้อนะครับ เดี๋ยวคุณยายลาวเซาเป็นแผลแล้วมานำเอาเลขลาวให้อีกนะครับ เด้อ คุณยายลาวฝันแม่นๆเลยนะครับ แต่ว่างวดนี้เอาเลขหลานไปก่อนเพิ่นว่านะครับ แม่นบ่แม่ เอาเลขหลานไปก่อนเนาะงวดนี้เนาะ
แม่น
แม่บ่แพงเนาะเลขเนาะ
มันแพงเลยเนี่ย
บ่ต้องแพงเนาะแม่เนาะ
บอกผู้นี้ซื้อจ้ะ
ที่
เอาแม่แม่ย่าเอาใช่ไหม
บ่มักเลย
เพิ่นบ่มัก เพิ่นย่างหนีเฉย
ย่างหนีพุ่นแหละ
มันถืกอีหลีติแม่
บัดนี้มันมาถืกอีหลีซะแล้ว สะออนสะปัด
มาสอนเนาะเพิ่นว่าเนี่ย โอ้ยเนาะ เสียดายเนาะแม่เนาะ เพราะว่าอีแม่เราสิถืกประจำเนาะแม่
ถืกดูอยู่ตัว
มันถืกดูเด้ ได้ยินมาซามาสั่นล่ะ ลูกหลานนำมาเลยเด้
ก็คันข่อยเป็นจังซี่ตัว ข่อยเป็นเห็นแสงตัว แสงนวล
แสง
แสงอยู่ในเฮือนนี่ล่ะ เพิ่นอยากบอก เพิ่นค้ำคูณอยู่
เป็นภูมิดีเนาะแม่เนาะ
แม่น
มันมีพวกของรักษาเนาะ ปู่ย่าเจ้าที่เจ้าทานเนี่ยเนาะ
ข่อยไปหาหมอเนี่ย ไปผ่าขานี่
ครับ
ไปผ่าอยู่กสิณบ่ ที่แรกเขาเข้าน้ำเกลือให้ข่อยรอสิส่งเข้ากสิณ บัดที่นี่แหม จักแม่นหยังได้มาจับปึ๊บข่อยนี่ จับนี่ จับไหล่ข่อยอีก
หมอก็บ่มี
หมอก็บ่มี ข่อยว่า
รอคิวสิเข้าผ่า
หมอนี่ หมอบ่มีดอก จับปึ๊บมากำแม่นบ่
ครับ
จังคนเฮานี่ จับปึ๊บจังซี่ล่ะ <coughs> ข่อยแยกเบิ่งเป็นแสงนวลคือหลอดไฟ
คืออยู่เฮือนของเนี่ย
แม่น บัดนี้อยู่นี่สองเทื่อ อยู่ห้วยเม็ก เข้ากสิณสามเทื่อ
เห็นแสงตัวนี้
แม่น
แสดงเพิ่นนำรักษาแม่ตลอดเด้เนี่ย
แม่น เพิ่นนำรักษาอยู่
บ้านเลขที่แม่เท่าใดครับ บ้านเลขที่
65
65 บ่แม่
ก็เลยดีใจว่าซั่น เพิ่นนำรักษาอีหลี
อันไปผ่านี่ก็เห็นบ่แม่
ฮะ
ไปผ่านี่ก็เห็นบ่
ไปผ่าเขา ตอนเขาผ่าบ่เห็น ตอนเพิ่น
เข็น
เพิ่นเข็นเข้าไปไว้นำหมู่ หมู่ฮ้องโฮอยู่ บัดทีนี้ข่อยก็คิดดีใจดอก
ครับ
ข่อยคิดว่าเพิ่นนำข่อยอยู่ เห็นแสง
บ้านเลขที่ 65 นะครับเด้อ บ้านเลขที่ยายนะครับ มีแสงอยู่ในบ้าน เพราะว่าเป็นภูมิรักษาเพิ่นนะครับ ไปฮอดโรงพยาบาลนะครับ ยายจำเลขเตียงได้บ่
ฮะ
เลขเตียงนอน
อันอยู่กสิณ 23
อยู่กสิณ 23 นะครับเด้อนะครับ พี่น้อง ผู้ใดมัก
มาห้วยเม็กจัง 22
ไม่ 22 23 เนาะ อยู่นี่เนาะ
นำอยู่เด้บางหัน บ่ถึง
บ่ถึงเหมือนกัน อาจจะเป็นเลขหลานนี่แหละครับ พี่น้องเด้อนะครับ เอาเลยนะครับ เลขหลานเพิ่นนะครับ เลขหลานนี่เพิ่นว่ายางรถแตกนะครับ เพิ่นเคยได้แบบนี้นะครับ เลขทะเบียนรถนี่ 5115 แต่ว่าผู้เจ้าของความฝันเนี่ย ผู้เจ้าของรถนี่นะครับ เพิ่นให้ซื้อ 515 นะครับ เด้อนะครับ ยายซื้อลอตเตอรี่ไว้ 15 ใบนะครับ โพดแล้วเด้อพี่น้องนะครับ เพิ่นก็สิมั่นใจให้อยู่นะครับเนาะ แต่ว่าเลขอันบ้านเลขยายที่ 65 นะครับ หมู่ใดยาย
หมู่ 4
หมู่ 4 นะครับ อ้าวนะครับ ให้โชคให้หมานนำคุณยายเด้อนะครับ งวดนี้ คุณยายทันได้ฝันนะครับ พอดีบ่มีแฮง บ่สำบายนะครับ ขาเป็นแผลเป็นเบาหวานนะครับ งวดนี้ หลานเพิ่นยางรถแตกให้มา 15 51 นะครับ สามตัว 5115 เด้อนะครับ ขอให้หมานนำคุณยายนะครับ เด้อ คุณยายเป็นคนฝันแม่น ล่าสุดนี่ก็ถืกหมื่นกว่าบาทนะครับ ก็ใส่เบิดแล้วเนาะยายเนาะ ไปรักษาของเบิดเนาะ <laughs> เอานะครับ พี่น้องเอฟซี บ่ได้มีโชคก็ต้องคอยซอยเหลือยาย อยากซอยเหลือยายก็สามารถซอยได้นะครับ เด้อนะครับ คุณยายได้มากก็บ่ได้ใส่สั่นเพิ่นว่าป่วยนะครับ เข้าโรงพยาบาล เอานะครับ ผู้ใดมีโชคมีชัยนำยายก็ต้องคอย อยากซอยเหลือยายก็ต้องคอยติดต่อหมอรวยนะครับ มาติดต่อเดี๋ยวหมอรวยจะมาหายายนะครับ เอาให้โชคให้หมานงวดหน้า งวดนี้ให้ร่ำให้รวยครับ งวดหน้ามาตามต่อนะครับ โชคๆ มันๆ ครับ
คือเก่าหั่นล่ะ